เป็นคอร์สที่สมบูรณ์มากครับ มันเติมเต็มทุกอย่างที่แบบว่าในสิ่งที่อยากได้วิทยากรแต่ละท่านนะมีแต่แบบว่าสุดทั้งนั้นเกินคุ้มเกินคุ้มมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกคนนะคะ สวัสดีคุณสงครามด้วยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศหลังจากจบคลาสการเงินอสังหารุ่นสองนะคะเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่วันนี้คุณสงคราม
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในยอดวิทยายุทธคนหนึ่งเลยด้านภาษีนะคะ ก็มาเรียนในคลาสนี้ด้วย เดี๋ยวให้คุณสงครามแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับสงครามภูผาทองครับ ปัจจุบันเป็นสำนักงานบัญชีครับ แล้วก็ตอนนี้คือทำเกี่ยวกับตัวของพัฒนาอสังหาอยู่ด้วยครับ ทั้งบ้านบังคับคดีแล้วก็สร้างบ้านขายแล้วก็จะมีเกี่ยวกับ คอร์สเกี่ยวกับเรื่องของภาษีของอสังหาริมทรัพย์ครับ
อ่า
ก็
ค่ะเป็นไงบ้างคะคลาส
เป็นบอกเป็นคอร์สที่สมบูรณ์มากครับ มันมันเติมเต็มทุกอย่างที่แบบว่าในสิ่งที่อยากได้ที่จริงอ่ะผมไม่ได้คิดว่าผมจะได้เยอะขนาดนี้ด้วยนะ พอมาเจอเรื่องของเกี่ยวกับทั้งเรื่องการเงินเรื่องของสินเชื่อเออการทำฟีดทำอะไรแบบว่าโอ้โหแบบมันลึกลึกจริงๆครับ เกินคุ้มเกินคุ้มมากครับ
ค่ะ
ข้อมูลพวกนี้ผมจะสามารถไปเติมเต็มในส่วนที่หลาย ๆ ที่ขาดอยู่ คือบอกว่าเป็นคอร์สที่แบบว่าโอ้สุดยอดมากคือ คือคือมันมันสุดยอดจริงมันเติมเต็มทุกอย่างที่แบบว่าในสิ่งที่อยากได้วิทยากรแต่ละท่านนะมีแต่แบบว่าสุดทั้งนั้น
แล้วเพื่อนร่วมคลาสเป็นไงบ้างคะ
เพื่อนร่วมคลาสก็ โอ้ ก็มีเจ้าใหญ่อยู่หลายเจ้านะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะนำข้อมูลจากคอร์สเนี่ย ไปใช้ได้เยอะแล้วก็หลาย ๆ ท่านก็คงไม่ต่างจากผมอะไม่คิดว่าจะมาได้ข้อมูลในส่วนของพวกฟีดพวกอะไรเนี่ยไปทำกันขนาดนี้ เหมือน
สำเร็จรูปมาเลยอ่ะโอ้ปูทางมาแล้ว
สำเร็จรูปมาแล้วครับ ครับผม
เหลือแค่ไปปรับนิดหน่อยให้เป็นของตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ โอเค ขอสามคำสำหรับคอร์สนี้นิดนึงค่ะคุณสงคราม
โอ้สุดยอดมากครับ
<laughs> โอเค